สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองเข่งล้าสาวลาวเนาะ มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆเด้อพี่น้องเฮาพบพ้อกันยามแลงเนาะมื้อนี้เซาเข่งก็มีอาหารดีมาแนะนำเนาะพี่น้องนั่นก็คือซินดาดเนาะ ซึ่งว่าคนที่เลี้ยงในมื้อนี้ก็เป็นอ้าย เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นชื่อว่าชูชาติเนาะพี่น้องก็ ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อที่เพิ่นเลี้ยงเฮาในมื้อนี้เนาะพี่น้องก็เพิ่นให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเนาะสะเข่งก็มากินกับครอบครัวตอนนี้ก็ ค่ำมืดแล้วพี่น้อง ตอนนี้แม่เพิ่นจุ่มกินเนาะสะเข่งก็สิย่างกินกับหมูหั้นแหละพี่น้องแม่เพิ่นก็กินแบบ กินแบบหม้อต้มเลยนะพี่น้องก็ไปเบิ่งไปส้มนำกันเนาะตอนนี้ก็แม่เพิ่นก็กินแล้วก็มีคนมาซื้อจามเนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังกินอยู่ แบบบ่ปูสาดเลยพี่น้องขอบคุณขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเนาะพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งมาชมนำกันสักเองถ้ากินพร้อมหมู่ดอกพี่น้องอันนี้ก็สิมาถ่าย เบิ่งซุมเพิ่นกินเนาะสบายดีเด้อแม่กิกิ สบายดีแซ่บบ่ เจ้ากินหยัง แซ่บบ่
อาหมู
เพื่อนก็สิหกในเด้อพี่น้องนี่ก็คือ ซุมเพิ่นกินเนาะ โอ้ยคือมืดแท้ พูนสะเข่งอัน เอาไว้กินอยู่ปุ่นแมวก็จังงมงมอย่างเนาะเพื่อนก็หกในเด้อพี่น้อง นี่เป็นของแม่กินเนาะสะเข่งซื้ออัน สามโลเนาะกิกกี้กินดีๆ กินดีๆอย่าดื้อ
ไม่ใช่พ่อ
ตอนนี้หมอกกำลังแบบเดือดแล้ว เขาสิอดใจบ่ไหวเลย เขาก็คือสิซิมจากตอนสองตอนเนาะพี่น้องก็ว่ากันไป แม่ก็บ่เอาขากล้องขึ้นมาแน่
ไม่ได้
ซิมก็จากตอนพี่น้องเพื่ออันหมูมาเนาะอันนี้เป็นซีนปลาเนาะ
มากันบ่กินอ่ะ
พี่ถ้วยนี่พี่อืม
แซ่บเลย
อืม อันนี้ตัวนะฮะ
แซ่บบ่แม่
แซ่บอีหลี
ขอบคุณเพิ่นนะแม่
ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่
ผู้เว้าก็บ่ได้แนมกล้องมันจะกินเพื่อนหกเพื่อนหก
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีสิเลี้ยงหมูกระทะมานี่ฮะ บ่ได้กินแต่หึงเลยคิดอยากจ้อยจ้อยอยู่ กินเบิดลูกเบิดเต้า
แม่ใหญ่เพิ่นบ่กินเนาะ เพื่อนก็หกๆนี่เด้อพี่น้องในหันมันแบบเครื่องหมูกระทะเฮานี่แหละเนาะเครื่องซินดาดเฮาแหละเฮากองไว้ค่ะมันก็เลยแบบหกแหน่นะ
คนบ้านนอกบ่ได้กินหมูกระทะ เพื่อนหก <laughs> สิ้นดาดหมูกระทะอ้าวนี่เลย
ใส่มือเลยกินเองบ่เป็นหยัง
ใส่มือเลยกินเอง เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
กิกกี้
กิกี้กิกี้ ขอบบุญขอบคุณพ่อใหญ่และหลกหนกมือ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ดีว้าว
เปิดแก้
วันนี้ฝากน้ำบ่อาบ
นิพพานพี่น้อง
จบนี่เหรอ
ก็กล้าตับ
กินแบบบ่ปูสาดมันสิเปื้อนเนาะ
ใช่ภาษาเออ
มาไขหลังบ่แม่นตับ
เห็นบ่
มีแต่ยายบ่กินเนาะ
ชุดนี้ก็บ่มีเทนบ่
โอ้โอ้โอ้
ตะกี้เมื่อนั้นก็มี
นี่เด้นี่
น่ะ
ใส่มือไปเลย
ใส่มือยุบโลด
มันก็บ่ชุกนะ เฮ็ดแบบนี้
เฮ้ยเด้ชีนเอาลงเมื่อกี้นี่ก่อน
จัง
คนบ่เคยกินก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
สีแดงๆเอาไปไหมคะมักโม
เพื่อสิได้กินโดนเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย
คนบ่ได้เคยกิน
มันสุกแล้วแม่มะม่วงนี่
เฮาก็กินตอนหนึ่ง
ชุกเลย
ล้นนะแป้งเอาว่าเอื้อยกินแน่ไม่ใหญ่ก็ได้
ก็หยิกลงแน่
ย่างกับไม่ใหญ่ได้อเลยว่าให้ไม่ใหญ่กับปลาทอด
ยัง
ของเฮาสิกินเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ตอนใหญ่ยิ่งนัก
เอ้ย ที่บ่
มาเด้อมาเด้อ กินเลยไหน เธอไม่เอาหม้อเอาอะไรมาหรือ
อยากมันนี่แหละนี่ก็มีเนี่ย
ไม่ถูกไม่ถี่นะจ๊ะ
อยากมันยังอันนี้ โอ้เราไปสิ มึงจะใช่ยังก็ใส่ลงมาใส่เบิด นี่
เจ้าไก่กำลังมาพี่น้อง
ห่อศพ
เจ็บแค่ สาวสาวพี่โม่เพิ่น
ข้าวตัวนี้ มุกอะไรไหน
เออเดี๋ยวมาไกล
มุกหน่อย
เออเดี๋ยวมาไกลฮะ
ปลาบ่
กินปลา
กินปลานิ่ม มาเด้อ
ใส่เบ็ดนะเป็นพันเว่ากัน
เอ้ยมันรวมกัน
แกงน้ำมันยังว่าใส่เลือดในใส่อยู่บ่ หนังรถ ผัก ผักลำนี่เป็นตัวแบบโลด มันยังก็แม่นมีโลดมัน บ่มีมันก็เล่นเนาะ บางทีมีมันเล่น
แซ่บเลย แม่ให้กินไม่ได้บ้างยังเลยก่อนบนแนมมันกล้องอีก
แซ่บแซ่บคนไม่เคยกิน แซ่บหลาย
ชื่อเป็นดอกนี่มันชื่อมันคุดอก
กูว่ากูเกินอย่างนั้นทำไมเลย
กินทำนี่แหละพี่น้องแม่ใหญ่
ยูสุดมาโลด
ขอบคุณขอบคุณเด้
เพิ่นนอนแล้วเนาะไม่แต่
อ
เฮาต้มมาเพิ่น
ขอให้ถึกเลขรางวัลที่หนึ่งเด้อ คนไม่เคยกินนะ
ขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อที่เลี้ยงในมื้อนี้เนาะเฮาก็บ่ได้กินแต่โดนเติบแล้วพี่น้องกินตั้งแต่
ไปรอดเบิดเลย
สิ้นปีพุ่นแหละเนาะเฮากินนะ แล้วก็เฮาก็มากินอีกนี่แหละพี่น้อง เปิดกล้องนะ
เห็นเห็นแต่ค่ะ
สบายดีพี่น้องสบายดีอีกเทื่อหนึ่งยับมานะแม่
สบายดี
แล้วก็จะกลัว
โอ้ยไปนะ
นางจะหมอบก่อนจะนะคะชิวาโอ้ยจะส่งพาสั่นอุตส่าห์เอาก็
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อก็จะได้ยินเสียงพัดลมเนาะ นี่ใส่เขียวนะจ๊ะ
มาม่า
ขอบคุณนะแม่
ขอบคุณเด้อพ่อใหญ่ใจดี จากฝั่งไทยที่เลี้ยงหมูกระทะอีกแล้วทุกคน
ขอบคุณหลายๆเด้อโอ้ยมื้อนี้มากินน้ำสาวเข่งเนาะ
ตั้งที่อิ่มค่ะ
ขอบใจหลาย
ใส่เส้นหมี่พู
กินดิบ
บ่เห็นบอกกับเจ้าสองกล่องอันนั้นนะ
ๆเออกินหมี่ดิบบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไผโทรมาไผโทรมา
เออ
เขาไม่ได้ซื้อหยังมีแต่อันนี้ก็เจ้าแถมมา ซื้อสามกิโลเนาะ ตอนแรกว่าสีย่างกินพี่น้องแต่ว่ายุ่งยากหลายเนาะ เอาเอาวิธีแบบง่ายๆที่ข้านแบบห้ามต้มห้ามเตายัง
ลำบากว่าลียากย่างกินนะ
ใช้เดเอาไปเข่าไป
ตอนนี้เขาก็ถามหมอเดือดนะพี่น้อง กินแบบจุกๆจ้า
กินแบบมืดๆ
อืมหมอแบบ
บ่ทัน
หมอกทันเดือดเลยเนาะ
อุ้ยยังไม่ได้กินข้าวแลงกันนี่เตรียมสิมากินเลยนะ
ยังมาซุกยังมาซุกใจเย็น
คือกันเลย
เพิ่นให้บอกสื่ออยู่บ่อนเฮ็ดคลิปอัน
ๆแม่แล้วขอบคุณนะแม่ที่จากอวยพ้รเพิ่นแน่
โอ
สุซาดไอสุซาดคนหล่อ
เออ อายบ่ <laughs> ขอบคุณขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อขอให้ร่ำๆรวยๆไปมื้อหน้าเนาะอ่าใจดีก็เลี้ยงเฮาอีกไงเด้อ
กันก็ เออไอซิซ่าเนาะ
เออ
ขอบคุณหลาย
เรือท่านนี้ว่าพ่อแม่กินแล้วน้องเอ้ย มีแต่ต้มไว้ให้ยายเนาะ หลังจากที่เขาถามหมอผลมาโดนเติบพี่น้อง
ก็กล้องก็สั่นดึกๆๆ
ตอนนี้ก็เดือดแล้วกินได้สุกแล้ว
ๆอืม
โอ้ขอน้ำจิ้มไหม
เห็นไหม
ได้เนี่ย อืมหมักพริกเฮ้ย หมักพริกหมักพริก ซอยหมักพริก
กินกลางคืนไพ่เสาเข่งมันบ่แจ้งปานใดเนาะก็เลยบ่เห็นคักพี่น้องเอ้ยแบบมืดๆ
นี่เด้อ ซอยหมักพริกเลย จะได้มีรสชาติเผ็ดๆบ้าง ขอบใจอ้ายหลายๆเด้อที่เลี้ยงเฮาในมื้อนี้เนาะ
ดีใจแฮง
อิ่มทั้งพ่อทั้งแม่อิ่มทั้งเฮา
เอาก็พอได้มาตื้อทางนี้แน่
อืม
เฮ้อ อาบน้ำไว้เด้อไว้เด้อวะเอ้ามียังได้วะ แลน ฉันว่าไปได้กิน
บุญปากไง
มีบุญปากเนาะโอ้ยกระปูกระปู
ฮ่าฮ่าขอโทษขออภัย
<laughs> ใจเย็นใจเย็นบ่มีคนญาติดอกเขากินอิ่มมาแล้ว
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อืม
แม่เขาไปไทยแล้วน่ะ จะอิ่มหรือเปล่า มาเปิดเพลงค่ะ แซ่บเด้ได้กินแต่สิ้นปีมันเนาะเอากินนะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้กินอีกเลย
เพื่อสิได้กินสิได้เทื่อหนึ่งค่ะพี่น้องป๊าด
คุณพ่อเรียกแต่สิ้นปีพุ่น
ขออีกนะอีกนะ ลอง
<laughs>
แซ่บหลาย
เป็นไร
น้ำจิ้มไปจะเห็นได้คนเบิกน้ำจิ้มเนาะ
เฮ้ ยำตอนนักเรียน
โล
ยำตอนนักพี่กันนี่
เสียบจนร้อง ว้าว
ถ้าเห็นคนอันนี้เห็นน้ำจิ้มแล้วคนสีงาม
ไม่ได้เห็นหมอเนาะเนี่ย
แจ้งของพอ
เขาไม่หล่อแต่รวยไปแล้ว
แจ้งเนาะ
ไม่หล่อแล้วก็ไม่รวย
อันนี้
แจ้งความกินกันเด้อ
ไปใส่อีกได้เนาะ ไปบ่วง
แซ่บเหลือเกิน
ขอบใจหลาย
เวอร์เปล่าบอกแซ่บเวอร์เปล่าไม่แซ่บเลยเลยแซ่บ
กินกับแฟน แฟนนั่งบึ่งก็เชิญเด้
ได้ไพ่ได้
ตอนนี้เขาก็กินอิ่มแล้วพี่น้องพากันตึงๆแล้ว โอ้โต๊ะ
ตอนนี้ก็รอ
หอบที่สองถูก
เดือดที่ซองอีก รอต่อไป
เป็นอะไรเป็นอะไรแซ่บบ่
ทำพลอยหักแท้
แซ่บแฮงแต่ยังบ่ทันตึงเด้อ
อืมป้ากินลายเลยหมอนี่
ยังกินน้อยเดียว
นี่พี่น้องขอบบุญขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อที่เลี้ยงซุมเฮาและก็ครอบครัวสาวเข่งเนาะพี่น้อง
แซ่บเลยลาย
ก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องที่สำคัญก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพี่น้องสบายด
สบายดีบ๊ายบาย
ี
สบายดีขอบใจหลายๆ
เออ